ดราม่าสนั่นสังคมตัดสินตามว่าถึงพื้นที่ส่วนตัว เปิดลิสต์ 10 ดาราสาวถูกพาดพิงเป็นมือที่ 3 ชนวนความรักทำคู่อื่นสั่นคลอน 1. แมท ภีรนีย์และไม้ทรงเครื่องสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งตอนนั้นสาวแมทถูกพุ่งเป้าว่าเป็นมือที่ 3 ทำรักของสงกรานต์และนางเอกรุ่นพี่จบลงแอฟทักษอรสุดท้ายกาลเวลาได้พิสูจน์ 2. ปราง กัญญ์ณรัณก็ถูกโยงเป็นนางเอกปอมือที่ 3 ของคู่รักซุปตาดังอั้ม-ไฮโซพก 3. มิน พีชญาที่ตกอยู่ในลิสต์นางเอกมอที่ถูกพุ่งเป้าเป็นมือที่ 3 ของคู่รักคนดังอั้ม-ไฮโซพก 4. นิ้งชัญญาถูกโยงเป็นมือที่ 3 ทำรักของพลอยหอวังและทูศิราชพังลง 5. มินดามีทรัพย์สินที่ถูกพาดพิงว่าทำคู่ของธัญญาออฟสุพนัทจบความสัมพันธ์ลง 6. พลอยภัทรากรที่ถูกโยงเป็นมือที่ 3 แทรกกลางระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่า 7. ชิงชิงคาริธาเคยถูกพาดพิงเป็นมือที่ 3 ทำรักของเวียร์ ศุกลวัฒน์เบลล่าสั่นคลอนอีกราย ซึ่งตอนนั้นเป็นกระแสข่าวดราม่าหนักพอควร เหตุการณ์จากภาพที่โพสต์ใน IG ดันมีมุมที่คล้ายกัน 8. หญิงรัฐาหนีไม่พ้นการถูกจับตามองว่าเป็นมือที่ 3 หลังจากที่คบกับตุลตุลเทพ อดีตสามีของดีเจชื่อดัง ซึ่งทางตุลและพี่สาวตุลได้ออกมายืนยันในความสัมพันธ์บริสุทธิ์ของคู่นี้ 9. จ๋าณัฐฐาวีรนุชเคยถูกมองว่าเป็นมือที่ 3 ทำรักคู่อื่นร้าว เนื่องจากภรรยาของฝ่ายชายออกมาพูดต่อหน้าสื่อ ซึ่งขณะนั้นจ๋าได้ให้โอกาสฝ่ายชาย ตุธนานันท์ในการพิสูจน์ตัวเอง 10. น้ำฝนพัชริน หลังจากที่เปิดตัวคบกับอาร์มพิพัฒน์ก็ถูกจับจ้องทันที เพราะก่อนหน้านั้นฝ่ายชายมี plan แต่งงานกับอดีตแฟนสาว ซึ่งในตอนนั้นอาร์มได้ออกมาป้องแทนน้ำฝนว่าไม่ใช่มือที่ 3